รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่ให้กับ Garmin VivoActive สี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกติสายชาร์จของลูกค้าเองไม่ได้มีปัญหานะครับนี่นะฮะกินกระแสไฟชาร์จตามปกติ นะครับนี่นะไฟพื้นหลังก็ทำงานได้ตามปกติถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ การ touch screen เลื่อนขึ้นนะครับ นี่นะฮะเลื่อนลง ทำงานได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate ก็ วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ปุ่ม stop นะครับก็ทำงาน นี่นะฮะทิ้ง ครับก็ ไม่ save นะครับนี่นะฮะ ก็ทำงานได้ตามปกติปุ่มย้อนกลับนะครับทำงานการ touch screen นี่นะฮะขึ้น ลงนะครับ ครับทำงานได้ตามปกติ ย้อนกลับต้องกดย้อนกลับนะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ ก็ขึ้นสถานะการชาร์จนะครับมอเตอร์สั่นกินกระแสไฟชาร์จนะครับ อันนี้ก็ จุดชะจุดปิด จุกยางปิด จุดชาร์จนะครับก็เดี๋ยวใส่กลับคืนให้นะครับก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับจริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมการเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นที่ตามปกตินะครับนี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับที่ทัชสกรีน บางครั้งไปไม่ไป เนื่องจากว่าลูกค้าติดฟิล์ม ตัว ฟิล์มกันรอยนะครับก็เลย ทำให้การทัชสกรีนไม่สามารถทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับนี่นะฮะก็ต้องทัดแรงหน่อยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้ติดนะครับก็ ติดกันรอยก็ดีครับแต่ก็มีข้อเสียตรงที่ทัด อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างนะครับก็อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้าเองนะครับขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับขอบคุณครับ